ถัดมานะครับก็จะเป็นเสาที่ไม่มียี่ห้ออีกตัวหนึ่งแต่จะเป็นลักษณะที่ยาวกว่านะครับ ลักษณะสายยาวประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็ มีสัญญาณไฟบอกเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเสียบก็สัญญาณไฟก็ขึ้น ตัวหัวเสาก็จะยาวขึ้นมาหน่อยนะครับ มาดูประสิทธิภาพกัน เอาละครับทีนี้ผมเองก็จะทำการกดรีโมท เพื่อทำการค้นหาสัญญาณอัตโนมัติ หลังจากนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่า เสาตัวนี้รับสัญญาณได้ดีแค่ไหน เหมือนเดิมครับเราจะเร่งความเร็วไปจนทั้งรับสัญญาณภาพได้ เอาละครับสัญญาณภาพมาแล้วนะครับ ขึ้นที่ช่องเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ
โครงการ
ผมกดเบอร์หนึ่งครั้งหนึ่ง เพื่อความมั่นใจนะครับ
เป็นอันดับที่เท่าไหร่ของโลกนะครับส่ง
โอเคครับ ขึ้นมารับภาพ
ผู้ชม มาร่วมลุ้นรับรางวัลของเรา
สะดุดนะครับ
มกราคม
สังเกตดีๆดูว่าจะไปต่อได้ไหม
สองพันห้าร้อย รางวัลสร้อยข้อมือทองคำหนักหนึ่งสลึงจำนวนสามรางวัลบัตรเติมน้ำมัน
โอเคครับภาพเริ่ม
แล้วก็ยังมีสิทธิพิเศษสำหรับ
ภาพไม่นิ่งนะครับ ลักษณะนี้ไม่ผ่านนะครับ
คุณผู้ชมมาได้ที่เบอร์
ไปช่องถัดไปครับข้ามมาสิบหกเลย ไม่ผ่านนะครับ กดอีกทีครับ ผมกลับมาที่ช่องเบอร์หนึ่งแล้วก็ไปที่สิบหกนะครับมัน มันข้ามมาที่สิบหกเลยซึ่งสิบหกเราไม่ผ่านไปแล้วทีนี้สิบแปดครับ
ไม่ได้ตัดสินใจ อืมเพราะว่าบำนาญที่ได้เนี่ยมันก็ไม่มาก
นิ่งนะครับ
เนี่ยก็เลย
โอเคครับผ่านครับ ถัดมาก็ยี่สิบ
ทางด้านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับ ก็ได้เปิดเผยว่า
ภาพนิ่งนะครับผ่านครับ
เสียชีวิตจากอาการแพ้อย่างรุนแรงครับ เพราะสาร
ในแม่น้ำปัทมาทางภาคกลางของบังกลาเทศเมื่อวานทำให้เรือโดยสารล่มและมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
ช่องยี่สิบสองครับ นิ่งนะครับโอเคครับ ยี่สิบสามครับ
ค่ะ
สะดุดนะครับ ไม่ผ่านนะครับช่องยี่สิบสี่ครับ ก็ไม่ผ่านเหมือนกัน ช่องยี่สิบห้าครับ
บ้างมีข่าวแบบนี้ออกมารับได้ไหมนะคะเดี๋ยวไปถามพี่ติ๋มกันค่ะ
ภาพขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะแล้วก็ต่อด้วยข่าว
นิ่งราบรื่นดีนะครับโอเคครับผ่านครับ ช่องยี่สิบหกครับ
ประมาณว่าทวีปของฉันหนังสือภาษาไทยพอหกสิบเอ็ดเริ่มเริ่มเป็นนิยาย
อ่าผ่านนะครับ
ด้วยนะฮะ อ่าลงหมด
ช่องยี่สิบเก้าเลยครับโอเคครับ สังเกตนะครับการเคลื่อนไหวต่างๆผ่านนะครับ ช่องที่สามสิบเอ็ดครับ อ่ะสะดุดแล้วแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ สามสิบสี่ครับ
แอนนาคลิกรอดได้เขาตัดลงไปใต้ดิน
โอเคครับผ่านครับ สามสิบห้าครับ สะดุดนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ตัวนี้ตอบสนองค่อนข้างช้า โอเคครับ สามสิบหก ครับ
ปฏิบัติหน้าที่มิชอบโดยข่มขืนใจผู้อื่น ร่วมกันเรียกรับผลประโยชน์และร่วมกันลัก
โอเคครับ ผ่านนะครับ กลับมาเบอร์หนึ่งแล้วนะครับ ก็ไม่มีช่อง แปดศูนย์ห้า แปดห้าศูนย์ นะครับ ก็สังเกตนะครับว่าวนแล้วหมดที่แค่ สามสิบหก เท่านั้น เอาครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
และ
สำหรับเสายาวขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มียี่ห้อครับ โอเคครับ